โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูนะครับเป็น สิ่งเดิมๆจากวัดเลย เป็นพระเนื้อโลหะนะครับของวัดห้วยมงคลนะแบบนี้ สวยงามมากนะครับมีเลี่ยมกันน้ำอะไรมาพร้อมแขวนพร้อมใช้บูชาเลยนะครับแบบนี้ ก็ มา ทั้งคาถาบูชาด้วยมีแผ่นยันเกาะเพชรด้านหลังแบบนี้ด้วยนะครับก็ครบเซตเลยแบบนี้เดี๋ยวเรามาชมกันเบื้องต้นนะ อันนี้ผมก็เพิ่งได้มาเลยนะครับก็เลยนำมา แนะนำเพื่อนๆนะครับเนี่ยก็มีคาถาบูชาแบบนี้เลยนะเห็นไหม นี่ครับ วัดห้วยมงคลนะอันนี้ก็เดิมๆจากวัดเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันเกาะเพชรแบบนี้นะ นี่ ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ ใบแผ่นยันอะไรต่างๆนะครับก็ชัดเจนนะแบบนี้ก็แท้นะครับแน่นอนเพราะอันนี้ ผมได้มาจากวัดจริงๆนะครับแบบนี้ก็ถือว่า แท้แน่เราก็นำมาแนะนำเพื่อนๆได้เลยนะแบบนี้นะครับนี่ มาด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็อาจจะตีกล้องได้ไม่ชัดนะด้วยความที่เลี่ยมมาแล้วนะครับ อาจจะเห็นเนื้อได้ไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่เบื้องต้นประมาณนี้นะ เห็นไหมลักษณะ เนื้อโลหะก็ไม่เก่ามากนักนะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นพระยุคใหม่นะ ปี50กว่าอะไรขึ้นมานะถือว่าเป็นยุคใหม่แล้ว แต่ก็อยากมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาท้าวเวสสุวรรณด้านหลังแบบนี้นะแล้วด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ ชัดเจนดีองค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่ายแล้วก็ อาจจะลงรายละเอียดได้ไม่ชัดเจนนะด้วยความที่เลี่ยมมาแล้วนะครับแบบนี้นะ อันนี้คือเดิมๆเลยผมไม่ได้เอาไปเลี่ยมมานะครับอันนี้คือได้มาเดิมๆก็แบบนี้เลยจากวัดเลยนะครับเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้ก็น่าใช้บูชาเป็นอย่างมากนะได้หลวงปู่ทวดด้วยแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับคาถามีอะไรให้พร้อมนะ เห็นไหมมีทั้งคาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะแล้วก็คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้ประมาณนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ